สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่น่าทึ่งที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Kamov Ka ห้าสิบ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Black Shark เครื่องบินโจมตีเดี่ยวที่ออกแบบโดยรัสเซีย ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีแห่งยุคเลยทีเดียว มาดูกันว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรอัปเกรดใหม่กันบ้าง สำหรับ Kamov Ka ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการพัฒนาในหลายด้านทั้งการเสริมโครงสร้างเพื่อลดน้ำหนัก และการปรับแต่งระบบควบคุมการบินให้มีความแม่นยำมากขึ้น ในส่วนของราคาแม้ว่ายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย เนื่องจากเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอย่างเต็มที่ด้านขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์คู่คลีมูฟ วี เค สองห้าศูนย์ศูนย์ ที่ให้กำลังแรงสูงทำให้การบินทะยานขึ้นรวดเร็ว และสามารถรองรับสภาพการรบในทุกสภาพอากาศ ระบบส่งกำลังได้รับการอัปเกรดให้เสถียรและตอบสนองดีเยี่ยม ส่วนเรื่องประสิทธิภาพการบิน Kamov Ka ห้าสิบ สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระยะปฏิบัติการที่ยาวนานกว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ทำให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้กว้างไกลยิ่งขึ้น ในเรื่องขององค์การประหยัดเชื้อเพลิง แม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่มีสมรรถนะสูง แต่ก็ได้รับการปรับปรุงให้บริโภคน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งในโลกความจริงก็สามารถทำระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง สำหรับภายในห้องนักบิน เค เอ ห้าสิบ มีการออกแบบใหม่ให้เน้นความสะดวกสบายมากขึ้น ทั้งเบาะที่นั่งกันแรงกระแทกและระบบควบคุมที่สามารถปรับตั้งได้ง่าย ช่วยให้นักบินมีความคล่องตัวขณะปฏิบัติภารกิจ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์และสัมภาระเพิ่มเติมด้วย ด้านระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อแม้ว่า Kamov Ka ห้าสิบ จะไม่ได้เน้นด้านนี้มากนัก แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารระหว่างภารกิจ ในเรื่องของความปลอดภัย Kamov Ka ห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือนักบินขั้นสูง เช่นระบบหลบหลีกอัตโนมัติระบบตรวจจับขีปนาวุธและระบบฉุกเฉินเพื่อการดีดตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้ภารกิจมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานลงได้อย่างมาก สุดท้ายนี้ Kamov Ka ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการยกระดับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมไปอีกขั้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆสมรรถนะที่เหนือชั้นและความปลอดภัยที่ครอบคลุมหากคุณชื่นชอบความล้ำสมัยและพลังทำลายล้างอันน่าเกรงขาม อย่าพลาดติดตามเครื่องนี้เด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ